เมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หน่วยเฉพาะกิจ ทพ สี่สิบเอ็ด ได้ขยายผลจากการซักถาม นายมือลีฮามะ อายุ สามสิบเจ็ด ปี อยู่บ้านเลขที่ สี่สิบเอ็ดทับสิบสอง บ้านปูลาสนอ หมู่ สาม ตำบลจะกวะ อำเภอรามัน จังหวัดยะลา สมาชิกผู้ก่อการร้ายระดับปฏิบัติการ ซึ่งถูกเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวเมื่อ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยสามารถตรวจยึดวัตถุระเบิดซึ่งซุกซ่อนอยู่ในสวนยางพาราของนายมังโซ หสีแมง ในพื้นที่บ้าน กูแบคือโร หมู่ หก ตำบลจะกวะ อำเภอรามัน จังหวัดยะลา พิกัด คิว เอช เจ็ดเก้าสองหกสี่สองศูนย์แปดสามสี่ หนึ่ง ระเบิดแสวงเครื่องหรือท่อซีเมนต์จำนวน เจ็ด ลูก สอง อุปกรณ์ประกอบระเบิดซุกซ่อนอยู่ในถังน้ำสีดำ สาม สารประกอบระเบิดแสวงเครื่องเพนโตไลท์ โซเดียมคลอเรต และโพแทสเซียมไนเตรต สี่ ท่อเหล็กดัดแปลงใช้สำหรับเป็นท่อส่งจรวด ยี่สิบ แท่ง ห้า ถังแก๊สปิกนิก ขนาด สี่ กิโลกรัม จำนวน สอง ถัง นายปะเงาะหรือนายอาแดเจมุ สมาชิก อาร์ เค เค ระดับคาวาซานหรือผบ.เขต เป็นหนึ่งในกลุ่มติดอาวุธของขบวนการ บี อาร์ เอ็น เสียชีวิตจากเหตุปะทะกับเจ้าหน้าที่หน่วยปฏิบัติการพิเศษร่วม จังหวัดนราธิวาส เมื่อวันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทำให้ลูกน้องในทีมต่างอกสั่นขวัญหนี ไร้ซึ่งผู้นำ ส่วนแนวร่วมก็ฉวยโอกาสแฝงตัวเข้าไปปลุกระดมการแห่ศพ ยกย่องเป็นซาฮิด หรือวีรบุรุษนะคะ ขณะที่ญาติเตรียมประท้วงเจ้าหน้าที่ว่าวิสามัญผิดคนเพราะปะเงาะเป็นคนดี ลูกฉันเป็นคนดี ดูภาพนะคะ คุณปะเงาะอาแดเจมุ แกนนำ อาร์ เค เค ระดับสูง ภาพแบบนี้ วาทกรรมแบบนี้ พวกเราเห็น พวกเราได้ยินกันมานานหลายปี ในขณะที่ผู้ก่อการก็เพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆ แต่ขณะเดียวกันการวิสามัญก็เพิ่มขึ้นไม่หยุดเช่นเดียวกัน ดิฉันสงสัยนักหนาว่า เหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยทุกครั้งเวลามีการวิสามัญหรือมีการทำร้ายผู้คนในท้องที่ ฝ่ายประมุขของอิสลามก็จะออกมาแก้ต่างเสมอว่าคนเหล่านี้เป็นคนไม่มีศาสนา เป็นคนไม่ดี เพราะพระศาสดาไม่ได้สอนให้คนทำความชั่วแบบนี้ แต่ว่า ขอให้ท่านโปรดดูนะคะ ทุกครั้งที่มีการวิสามัญ คนที่ท่านบอกว่าเป็นคนที่ไม่มีศาสนา คนที่ท่านบอกว่าเป็นคนไม่ใช่ ไม่ใช่คนมุสลิม แต่ชาวบ้านในชุมชนเหล่านั้น ต่างยกย่องคนนี้คนเหล่านี้ว่าเป็นวีรบุรุษยิ่งใหญ่ แล้วแบบนี้จะให้คนไทยอย่างพวกเราเข้าใจว่าอย่างไร ขอขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณ ผู้ที่เข้าใจในสถานการณ์เหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นศาสนาใดก็แล้วแต่ แต่ถ้าหากว่ากลุ่มคนที่ดูแล้วยังคิดว่าตนเองโดนรังแก ตนเองโดนเอาเปรียบ พวกเราก็ไม่รู้จะพูดยังไงเช่นเดียวกัน เพราะพี่น้องชาวพุทธที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ก็โดนรังแกเหยียบย่ำ มากมายหลายเท่านัก ทั้งที่แผ่นดินนี้ได้ชื่อว่า เป็นแผ่นดินไทยเดียวกันนะคะ
Ribuan pemuda-pemuda yang menghantar uh, mayat syahid ke kubur. Kalau tengok dengan jumlah pemuda ni, uh, mereka tidak akan kalah. Bukanlah mereka ni kalah.
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนามาโดยตลอด แล้วก็ขอขอบคุณแหล่งข่าว สวัสดีค่ะ